ขบวนรถธรรมดาที่ สองหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพหัวลำโพงตะพานหิน เข้า ทางหลีกรอขบวนรถ ธรรมดาดีเซลรางที่ สี่ศูนย์แปด เชียงใหม่นครสวรรค์ครับ โอ้ไม่มีผู้โดยสาร ครับ โอ้นั้นน สองคนครับ เดี๋ยวผมหาเพื่อนที่ที่โชคดีครับ ที่ที่บางนาครับ เดี๋ยวผมกลับ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์แปดครับ ไม่มีผู้โดยสารขึ้นลงครับ รอขบวนรถธรรมดาที่สี่ สี่ศูนย์แปดครับ เดี๋ยวขอสต็อปครับ มาแล้วขบวนรถ ธรรมดาดีเซลรางที่ สี่ศูนย์แปดเชียงใหม่นครสวรรค์ครับ ที่สถานี วังกร่างครับ ซี เอส เอ็น หมาย เอ็น เค หมายเลข หนึ่งสองห้าแปดครับ ผมรีบแล้วครับเมื่อกี้ ซี เอส เอ็น เอ๊ะขอถ้า เอ็น เค หมายเลข หนึ่งสอง ห้าแปดครับทางขบวน รถธรรมดาดีเซลรางที่สี่สิบแปดครับ ผมถูกเหตุครับ เป็น เอ็น เค เอส ครับ